หลาย ก่อนสิให้ใจ ก่อนสิให้ใจ
ไม่ได้จื้ออะไร
ก่อนสิให้ใจ
แม่นละจื้อทำนองใหม่ไปเลย
ก่อนสิให้ใจ มัน ตามทาง มันได้เดินตามทางบ่
มันได้เดินตาม
ตามทางเหมือนเนาะ
เลื่อนตาม
ค่ะ มันได้เดินตามทา
เอา แม่นเอาสำนีจำสำนีก่อน
ง มื้อนี้เฮาก็ผ่าน
เอาเอาเอาไปไป สามสี่
สิฮอดมื้อนี้เฮาก็ผ่านหยังกันมาหลาย
ก่อน
ก่อนสิให้ใจ มันได้เดินตามทาง
ก็จะสิลองต่ออยู่ เอาสำนีก่อน
บ่เคยต้องหรือเด้
โอ้
บ่เคยบ่เคยต่อไป
บ่เคย
ทุกบาทย่างมีอ้ายพาเดินพ้อเผชิ
ไป
ญกับปัญหา
หลายอยู่บ่
หลายอยู่นิดนึง
ไอ้
ผ่านความตายเป็นบทเรียนผ่านเป็นตำนา
ไอ้ กินกินก่อนกินกินก่อนลาดเลย
นหัง
ขอบคุณหลายๆที่ดูแลแม่ มาคอยดูแลตอนมีปัญหา บ่เคยคิด ดอกเลยว่า
ไอ้ไอ้รบกวนเนี่ยเอาเก้าอี้มาเนี่ยอยู่ข้างนอกกันล่ะ
สิพ้อคน
ตั้งไว้เดี๋ยวให้สิกินก็กินได้บัด
คือจังเจ้า
ขอบคุณนะ ที่อ้ายบ่รังเกียจกัน บ่คิดบ่ฝัน ว่าสิฮอดมื้อนี้
เออขอบคุณครับ
แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
มาใครจะกินบัดนี้
บ่เคยพ้อฮักที่
คือหลายอย่างเนี่ย
ดีแต่มีอ้ายนี
กินเลยกินเลยกินน้ำกันเนี่ย
้ ฮักมันปั่นแต่ง
มันบ่นอน แบบใดวะ
เสียงมันสากอยู่แล้ว ขึ้นยาก
ไปถ้าคือเสียงสุกแตกไปเลย
อืม แม่มันมันมันคือสูงมันจะแตก
เดี๋ยวนี้มันสิบ่แตก น้ำร้อนไหนไป มัน
กินแล้วครับ
ได้แล้ว
บ่ร้อนสำเนียงนี้ก็มาน่ะเชื่อไอ้ตัว
กินอยู่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมันมันผสมกัน น้องแอบผสมนิด
เอาเชื่อ
ล่าสุดสดน้ำร้อนแล้ว
ๆกูกินได้หลายแล้วนะจนท้องไข่
ค่ะ
อืมเป็นหลายเนี่ย
บัดนี้แน่นท้องแล้วบัดนี้
เอาไปคีบเอา
ลมบ่ออกเด้บัดนี้ ค่ะ
วันนี้นะคะแล้วก็มา
เอามีแดนเซอร์
บ่
อัดใจเพลง
จะคน
เคยจม
นะคะ มีแดนเซอร์ทั้งหมดผู้หญิงแปดผู้ชายแปดกระเท
บ่
กันเฮ้ย
ยเจ็ด <laughs> สนีหนึ่ง
เคยจม
ค่ะ
บ่เคยจม
เอาผู้หญิงผู้เดียวนี่บ่
ผู้หญิงมีสามคนค่ะ
เอาดิ
สี่คนผู้หญิงสี่กระเทยสี่
สี่ เออ
โอ้ยเธอก็เป็นกระเทย
โอ้ย
บ่เคยจม บ่เคยว่า
มันสิปล่อยหลายปานใด
อย่าเฝ้าอัดวิดีโออย่าเฝ้าอะไรสุดเลย ตอนอัดไฟไล่ตอนอัดไฟไล่อันนี้กินลูกชิ้นก่อนอย่าเฝ้า
โอเค
บ่เคยจม
อยากอายเขา
<laughs> บ่เห็นอ้ายบ่เห็นอ้าย
บ่เคยว่าแม่นสิยากลำ
อย่าเห็นเด้อ
<laughs>
บากส่ำใด
ยินแต่เสียงกับว่า นั่นล่ะไหนนั่นล่ะ
ลำบากส่ำใด
อย่าให้มันแตกอย่าให้มันเป็นคลื่น
ว่ามันนะได้ให้มันเก็บ
แม่นสิยากลำบากส่ำใด
ได้
เอ้ย
จับพุงนำ
เออเอาเสื้อเพิ่นคือเรียนมา
นักร้อง
ซื้อยังก่อน
น้องเกด
ลำบากส่ำใด
นี่นี่บ่ลงเกียรติ คณะเกียรติทิพย์แม่นบ่
นะ
บ่
หมอลำตะกี้แม่นบ่
ลำบากส่ำใด บ่เคยจม
น้องเกตุบ่
เกตู ใส่บางหนาเกตู
น้องเกดบ่น้องเกตุ
นะ น้องเกตู
บ่เคยจม บ่เคยว่า แม่นสิยากลำบากส่ำใด
เมียน
จั่งซี้บ่อ้าย
ลงลงยังไงก็ได้แต่ให้มันหูบคำแล้วบ่ให้มันแบะให้มันแตก
ส่ำใด
เออเสื้อเขาเขาเรียนมาเห็นบ่
เชื่อก็เขาเรียนมา
แม่นสิยากลำบากส่ำใด จั่งซี้บ่
อืม
อืม ได้อ้วนนึง
บ่เคยจม บ่เคยว่า แม่นสิยากลำบากส่ำใด
แตก
มันก็แตก
ไปเรียนก่อนคือว่า
แม่นสิยากลำบากส่ำใด
ไม่เล่นคือว่ามันลอยหลอก
ไปออกบึงก่อนไปกลับมาไป
อาบู
ล่าสุด
มีแต่เราสิไปหาแนวกิน
ราชตุย
ไล่ไปอ้อมบึงละหนึ่งแมตช์
บากส่ำใด
เดี๋ยวเราจะพามาดูแบบเบื้องหลังว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นบรรยากาศแบบเล็กๆลิกจิกไปว่า ให้พี่น้องได้ติดตามเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนาะแม่
ส่ำใด
หนูมาทำอะไรเนี่ย
เนาะ เรามาลองไก่ใส่ยัง
เรามาแบลครับ
หนู
เรายังไม่ได้นอนเลย
ค่ะ
พี่หญิงสิครับ
ไปดูคลิปต่อไปนะคะ
ได้อัดแล้วเอาลูกชิ้น
ฮอดมือนี้เฮาก็ผ่านหยังกันมาหลาย ก่อนสิให้ใจ มันได้เดินตามทาง
ทำนี่ล่ะแต่ว่ามันเพี้ยนอยู่
ค่ะ
เฮ็ดได้สิบ่เพี้ยน
ฟังไหม
เอาฟังเด้ออ้ายอัดไว้แล้วเด้
โอเค ก่อนสิฮอดมือนี้เฮาก็ผ่านหยังกันมาหลาย ก่อนสิให้ใจ มันได้เดินตามทาง ค่ะ
ครับอีกรอบ ไป
มันมันจะเพราะมากเลยอะเพลงนี้ จริงนะ
อ่ะบ่ร้องเลย
ลืมนับ
โอเค
ก่อนสิฮอดมื้อนี้เฮาก็ผ่านหยังกันมาหลาย
นิ้งบ่ต้องกดดันนิ้งบ่ต้องแบบเกร็งเว้ย
ค่ะ
เอาสบายสบาย
เป็นคือกูเลยอีอ้วน
มันบ่คือตอนซ้อมเลยตอนซ้อมคัน
อีหลีอ้ายมันตื่นเต้น
มันร้องได้อยู่ตอนซ้อมอะ
แล้วร้องมันสิร้องบ่ออกโลด
ว่าตอนนี้มันร้องไปทั่วแล้วว่าหันมันร้องดีอยู่ตอนมันซ้อมมันร้อง ทำไมบ่ต้องไปฟ้าวาวงกับการนับเดี๋ยวอ้ายนับให้เองหนึ่งสองสามไป
โอเค ก่อนสิฮอดมื้อนี้เฮาก็ผ่านหยังกันมาหลาย ก่อนสิให้ใจ มันได้เดินตามทาง
เกือบดีเดี๋ยวอ้ายขอกีตาร์ยังเออกีตาร์
ตัวไหนครับอ้ายเอาโป้งบ่
ตัว กีตาร์ตัวอันนั้นพิณตัวนั้นอีกอันหนึ่ง
โอ้
สงัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลิ
หาคีย์ก่อนเพลงคีย์เลย
ศ
อิหยังก็
เอไม่เดินเลยบ่
เลิศอันนี้กีตาร์ค่ะ
ก่อนสิโอเคเอา
อืม
อี เอไม่เหนื่อยตัวนี้
เจ้าน่ะไปยกพิณให้เลา
คุณโบเมนไอ้ว่ากีตาร์โป้งว่าซั่นมันมีแต่กีตาร์กับพิณ
เดี๋ยวไปหมุนด้วย
เพราะมากอีอ้วนคือพี่จะบ้าตายรายวันเสียงอีนี่คืออมตะอีหลี
บ่เอามาตะ
โอ๊ย จะสิมา
อีหลีเด้ออ้ายมันเสียงม่วนอีหลีเดะ
อมตะ อมเตะ
แต่ว่าโตมันน่ะแต่โตมันน่ะอ้าย
อืม
โตก็อมตะ
ตัวเล็กมาก
มึงบ่ต้องมาบีบค่ะอีอ้วนช่วยผลักอะเนาะแต่ร้องออกมาคือแบบได้มากเมื่อกี้
ต้องให้อ้ายนับให้คันคันค่านับ ทุกบาทย่างมีอ้ายพาเดินพ่อเผชิญกับปัญหา ผ่านความตายเป็นบทเรียนผ่านเป็นตำนาน
อย่านะผ่านความตายตายบ่ต้องเหงาถ้าตายเหงามันสิหายใจบ่ได้
หัง โอเคค่ะ
มาอ่า
ทุกบาทย่างมีอ้ายพาเดินพ่อเผชิญกับปัญหา ผ่านความตายเป็นบทเรียนผ่านเป็นตำนานหัง
ลองฟังดู
ทุกบาทย่างมีอ้ายพาเดินพ่อเผชิญกับปัญหา ผ่านความตายเป็น
ท่อนนี้แอบยาก
ยาก
บทเรียนผ่านเป็นตำนานหัง จบ
มันมันมันต่อกันไงมันก็เลยดูยาก
มา
ทุกบาทย่างมีอ้ายพาเดินพ้อเผชิญกับปัญหา ผ่านความตายเป็นบทเรียนผ่านเป็นตำนานฮัก
เออ นี่ดี
เดี๋ยวเด้อฟังก่อน
ตรงหัวมัน
ทุกบาทย่างมีอ้ายพาเดินพ้อเผชิญกับปัญหา ผ่านความตายเป็นบทเรียนผ่านเป็นตำนานฮัก
นี่
ได้อยู่บ่
แอบดีอยู่เดะ
ดูแลแม่
อีกเนี่ยนี่นี่
โอเค
อื้อ
ตอนนี้
ผ่านความตายบ่นะ
ทุกบาทย่างมีอ้ายพาเดินพ้อเผชิญกับปัญหา
ปัญหา ฮะ ผ่านความตาย
ผ่านความตายเป็นบทเรียนผ่านเป็นตำนานฮัก
โอเค
มันจะได้เลยมันจะ
ทุกบาทย่างมีอ้ายพาเดินพ้อเผชิญกับปัญหา
ได้วันนี้
ผ่านความตายเป็นบทเรียนผ่านเป็นตำนานฮัก
ได้อยู่นะ
อ้ายว่าไง
เอาอันนี้ละดีสุด
ได้อยู่ได้หนิงดีดีได้อันนี้
อันนี้ดีสุด
ผ่านความนาน
เจ้าของเขาได้อีกขอบคุณเด้อวะ
แม่นค่ะ
แบบยากเลยว่าหั้น
อันนี้หิ้งอ่ะต้องตรงนี้
อันนี้เด้อ
มันมาขอบคุณเดิมของนี้มันวะ
แมน
แม่น
โอเค
ไป
ขอบคุณเด้อที่อ้ายบ่รังเกียจกัน บ่คิดบ่ฝัน ว่าสิฮอดมื้อนี้ แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง บ่เคยพ้อฮักที่ดี แต่มีอ้ายนี้ ฮักมันปั่นแต่ง มันแข็ง
มันร้องบ่คือไก่เด้อะ เอาไว้
ไอ้มันสูงไปอ่ะ ลงไหนอีกวันนิดนึง
เอ้า มันคือสีสูงอยู่วัน
มันสูง
สูงอยู่อ่ะ
หรือกูต้องลองทรงวะ
ได้จั่งใดเพราะขี้ยเฮ็ด ขี้ยเฮ็ดส่ำเก่าเดะ
แม่นบ่
แม่น
ดูลองวอด
มันสูง
บ่แม่นบาดลองจริงๆแล้วมึงลองวันวันหรือเปล่า ตอนนั้นมึงลองยอมไงแบบพอมึงมาลองจริงมึงก็เลยรู้สึกว่ามันสูงหรือเปล่า
บอกเอาไหม
ก็เฮ็ดตามนั้นอยู่เดะ มา
ขอบคุณเด้อที่อ้ายได้ดูแลกัน เอาไหม
ผิดเหนืออีสัตว์
เดี๋ยวขอเบิ่งซีนแป๊บนึง
จะว่าจำไม่ได้หรอ
บ่ผ่านจักคนดอกเว้ยจักมาร้องใหม่
ฮะ
บ่ผ่านจักคนดอก
อ่ะเป็นไก่ไว้ซื่อๆเนาะ
มันพากันร้องขี้ร้ายโพดมันไหล
อุ้ย